เรือมาแล้วครับท่านผู้ชม เราก็จะข้ามจากอุตรดิตถ์ไปจังหวัดน่านครับ ผมเพิ่งลงจากภูสอยดาวมาไปเที่ยวน่านต่อ
นี่เราก็รถตรงเรือลงโป๊ะแล้วนะครับ เตรียมข้ามไปอีกฝั่ง
มีน้องมาส่งด้วย ค่าบริการนะครับ มอไซค์คันละ150กระบะ หรือว่ารถเก๋งคันละ300ก็จะใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีนะครับ แล้วแต่ถ้ามีไม้มาเยอะก็ใช้เวลานาน ไม้มันจะมารวมกันตรงแพยนต์นาเหมือนครับ ไม้พวกนี้ลอยมาจากน้ำท่วมใหญ่ครั้งที่แล้วครับ น้ำท่วมน่านปีที่ครั้งที่แล้ว ทำให้เป็นอุปสรรคในการเดินเรือครับ ต้องใช้เวลานิดนึง ถ้ามีไม้เยอะ ถ้ามีไม่เยอะก็เวลาเดินทางก็แป๊บเดียว มาถึงอีกฝั่งแล้วนะครับ เราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดน่าน อีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางนี้ จากอุตรดิตถ์เข้าสู่น่านมาทางแพยนต์นาเหมือนก็จะใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีถึงอำเภอนาเหมือนครับ